เอาละนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยนะพบกับริวไทม์เกตเตอร์นั่นเองนะคะตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Cooking Battle นั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเป็น น้องน่า รักนะคะน้องที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเล่นมา นานมากเลยนะ แล้วมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนท่านผู้ชมนะคะนั่นก็คือปิดเทอมแล้วเย้ จะอยู่ม.1 แล้วนะคะดีใจไหมฮะดีใจมากเลยนะคะตอนนี้ ดีใจมากเลยจะอยู่ม.1 แล้วอ่ะอู้ เย้นะคะรู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลยเนาะ เย้นะคะเมื่อไหร่จะได้เล่นสักทีเนี่ย ว้าวมีคนญี่ปุ่นสุ่มกาชาได้มงกุฎด้วย คือคุณช่วยแบบประมาณว่าเล่นกับดิฉันได้ไหมคะคือดิฉันแบบ รอนานมากเลยนะคะฉันก็กระแดะนิดนึงนะ เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย มันก็มีแต่คนโชคดีอ่ะทีเรานี่ไม่เคยจับได้เลยจับได้แต่แว่นที่ใส่อยู่เนี่ย มองการไกลแป๊บ คนไทยอีก อ๋อหวัดดีคุณผู้หญิงเอาด้วยคุณผู้หญิง ว้าว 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 ช่วยเล่นกับฉันด้วยได้ไหม ขอละ ชวนเพื่อนมาเล่นหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย จำได้ว่าตอนแรกที่เล่นเกมนี้นะคะคือติดเกมนี้มากคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะติดคือติดอะนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คือแค่เห็นเรานี่ไม่อยากจะเล่นเหรอ มันต้องเก่งกว่าเราแน่เพราะว่ามันเป็นแมวเมียว น่าจะเร็วกว่าเรา สาบซองมัน มาคุณพี่ วางมาเลยคุณ วาง ปึ๊บโอ้ลื่น เร็วปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บโอ้ย เดี๋ยวเริ่มจะไม่ทันละเริ่มจะไม่ทันละชิบหายละ โทษ ขอโทษรับคำด้วย ไม่ทันละไม่ทัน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  ไม่ทันไม่ทันโอ้ยังทันยังทัน ว่าไม่ทันซะแล้ว ปึ๊บ ไม่รู้แหลกอะไร แหลกอะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว จานไม่ไหวไม่ไหวเอ๊ะ ถามว่าทำไมสับ ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย ทำไมวันนี้กลายเป็นอย่างนี้วะงง นั่น แต่เราก็มี รายได้เยอะเยอะเยอะนะเยอะนะชิบหายละเยอะ เยอะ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 จะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บวาง ปึ๊บอ่ะลืมสิ ปึ๊บปึ๊บ ได้ทันอยู่ทันอยู่ปึ๊บปึ๊บ น่ารักจริงๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้จะเสร็จแล้วอาจจะเสร็จแล้วเร็วเร็วเร็วระเบิดระเบิด ปึ๊บ ฮึบ ปึ๊บปึ๊บ ฮึบ ทำเลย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  ฟึบ ปึ๊บ เดี๋ยวจะไม่ทันอยู่แล้ว ฮ่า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 ไม่ทันไม่ทัน ทันทันต้องทันทันทัน ทันทันอยู่ทันอยู่อู้แหลกแหลกแหลก ปึ๊บ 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 โอ้ปันผิด โอ้ ช้าๆหน่อย slow motion ทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บอู้ยังทันอยู่ เราก็ต้องเข้าใจความมึนของตัวเองด้วยเราก็เข้าใจเขานะฮะเราก็มึน อู้สุดท้ายปุ๊บ ขึ้นสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ทำเวลาหน่อยนะคะตรงนี้ ปึ๊บ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วจับจับจับทันนั่นอยู่ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ปึ๊บ20แล้ว20แล้ว20แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ดีนะหมดเวลาค่ะ ได้ข่าวว่าเขาเป็นเขาต้องเร็วไม่ใช่เหรอ งงเลย ไหนๆเขาก็เล่นในตัวนั้นละเราก็เล่นในตัวนี้บ้างดีกว่า หรือเล่นเป็นน้องนี่ดีเล่นเป็นน้องนี่ดีกว่าเนาะ ปึ๊บ โอเคเลย โอเคเลยน้อง ผ่านหนึ่งผ่านไป เปลี่ยนตัวอื่นเล่นบ้าง โทษที โอเค ไปเลยไปเลยไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หันเร็วอยู่นะหันเร็วอยู่ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยปั๊บ ปึ๊บ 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 ทันไหมน่ะ ไม่น่าทันนั่นแหละว่าใช่อยู่นู่น ฮึบทันทันทันยังทันอยู่ทันทันอยู่ พับ ฮึบ ฮึบฮึบทัน โอ้เริ่มแล้วเริ่มน้อยขึ้น ฮึบ ใช่ต้องบอกให้มันช้าๆหน่อย เล่นซะ อึ๊บ โอเคขอบคุณจานทั้งหมดเลยนะ นะจ๊ะ ฝากด้วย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 ปึ๊บ ใส่เองเลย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 อู้ ใส่เองเลยใส่เองเลยใส่เองเลย เอาเลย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 เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้ ขออันหนึ่งขออันหนึ่งขอเครื่องอันหนึ่งเพราะไม่ว่างแล้วไม่ว่างแล้วเดี๋ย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 วผมจะเอาไปนับไปเนี่ยจานได้ทัน ยังทันอยู่ กุ้งเพื่อนกุ้งกุ้งกุ้งไม่ว่างกุ้งสวยแล้วกุ้งโอ้ยกุ้งเอ๋ย กุ้งเอ๋ยกุ้งจ๋า เอาไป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  นุ่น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  อู้ยังทันนะ เขายังทำทันเนาะ เป็นฉันฉันไม่ทันแล้วแต่ปะเนี่ย ไม่ทันกันหมดละ เดินสวนกันไปสวนกันมาเนี่ย อะไรเนี่ยจีราฟเหรอรีทุยทุยทุย นั่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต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 ึ๊บ ทันไหมทัน โอเคยังทันอยู่ ไปเอาถ้วยไปเอาถ้วยเดี๋ยวหั่นกุ้งให้หั่นกุ้งให้หั่นกุ้ง หั่นกุ้งหั่นกุ้งปึ๊บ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  ระเบิด ปึ๊บเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปึ๊บเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าคนไม่สามัคคีกัน ไม่มีความสามัคคีอะไรเลยชีวิตมันเนี่ยสตอสุดๆอะ นั่นก็ฝากจัดการให้หมดเลยแล้วกันนะมุมหน้าแหละเขาจัดการเอง อึ๊บ เกือบระเบิดเลยไหมล่ะ โอ้ยขาสั้น จริงๆแล้วไดโนเสาร์มันต้องขายาวไม่ใช่เหรอขาสั้น อึ๊บ ขา สั้น หั่นกุ้งแป๊บนะ แหลกมาก โทษทีแล้วกันฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยอ่ะไป มีอะไรโหลดอะไรมีอะไรให้โหลดก็โหลดมา ปึ๊บ โอ้ยแหลก แหลกปั่นกันในมันเลยนะ โอ้โหดูเขาทำ ปลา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  ฉันเองเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ถึงที่เองปึ๊บหมุนตัวปึ๊บทันอยู่ ฟึบ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ไม่ใช่ แบบนี้แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้เสร็จ ปั๊บแล้วก็เอาจานตรงนี้ปึ๊บแล้วก็เสร็จ แล้วก็พรุ่งนี้พอดีแล้วก็ปึ๊บ โอเคต่อไปหั่นกุ้ง2ตัวเลยแล้วเนี่ย กุ้งกุ้งเอากุ้งไปเอากุ้งเอากุ้งเอากุ้งไป โอ้ยแหลกโว้ย แหลก อ้ายกุ้งสามเลยเหรอ ตัวเธอจัดการให้หน่อยตัวเธอ มันก่อกวน มาเพื่อเยอะๆเหรอเนี่ยฮะ อูน้องมังกรเอ้ยไม่ใช่น้องมังกรไม่ใช่ เดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาเพิ่ม skin อยู่ไหนเนี่ย ไม่เอาไม่เพิ่ม skin ไอศครีมใช่เอาไอศครีม ใช้30เลยอะ โหใช้30ต้องซูมเอาวะเนี่ย โอ้ก็ได้อันเดียวยอมแล้ว บ้านรวย บ้านมันรวยนะมันแหลกเนี่ย แหลกอะไร ฮะแหลกอะไร เล่นตอนนี้พอจบแล้วนะ แหลก แม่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  โอ้โห วางไว้นู่นวางไว้นู่น ไม่ถือสาฉันหรอก มาวาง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  โอ้มันแหลกมาก มันแหลกจริงๆนะคะเนี่ย มันเล่นเราเราก็เล่นมันก็เล่นคืน คุณไม่ยอมครับผมไม่ยอม ไม่ยอมเป็นลูกจ้างใครทั้งนั้น โอ้ยอะไรนักหนา เอาสักบ้างสิ อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อุปสรรคเกิน จะทวงเวลาขนาดนี้อะนะ ปึ๊บ นั่น ไอ้หัวขโมย เดี๋ยว ขโมย เดี๋ยวกูเริ่มไม่ทันแล้ว เริ่มไม่ทันแล้ว เนี่ย มันก็ไม่ทันอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะได้ส่ง เอาออกมา มันแหลกมากตอนนี้ เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ วางไว้เลย ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม HQ กลับไม่โกงเอาสิ ฮึบ ยังทันอยู่ ได้จับซะ ทวงเวลาค่าขนาดนี้นะ ไม่เล่นเลงเลยนะคะ เราต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะ ไปเล่นไปทำอะไรให้พี่เขาสนุกกันเลย อ่ะ เฮ้อ จะออกนะคะ จะออกก็ออกนะคะฉันไม่ว่าค่ะ ลำบากนะ ก่อนไปนะ ปิดคลิปแล้ว ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ นี่เลยนะฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย